ไม่จริงค่ะลูกสาว อย่าไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราจะมีมงกุฎไม่ได้ เคยดูรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวไหม ชีวิตลิขิตเอง ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปดังโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝัน อยากทำเพื่อแม่ค่ะ เราต้องชีวิตลิขิตเองค่ะ อย่าไปคิดว่าไม่จริงหรอกมันไม่มีมันไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้ no ค่ะ ตอนนี้จักรวาลขยายอายุไปถึง สามสิบสาม แล้ว ถ้าวีนามาอีกก็จะเชียร์อีก มาจนกว่าจะมงมันมีอยู่จริงๆค่ะ เชื่อพี่ วีนาต้องมาอีก ตอนนี้วีนาเท่าไหร่แล้วเธอยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้ my god อีกตั้งห้าปีหกปี